วันนี้ ทำกระทงกาบกล้วยครับส่งอาจารย์สมบัติ นี่ครับ เดินไปเอา ต้นกล้วยก่อน ต้นนี้เปล่าวะ เดี๋ยว อย่างแรกครับ แกะออกกับกล้วยก่อน แป๊บนึงครับเฮ้ย
เอาแล้วมึงได้ตอนตัดต้นกล้วยอ่ะ
ใช่แล้ว นี่ครับ ได้แล้วครับ <coughs> นี่ครับเราก็ได้แล้วครับกาบกล้วย แล้วไปดูวิธีที่สองกันเลย นี่ครับขั้นตอนที่สอง ตกแต่งต้นกล้วยเอ็กตกแต่งกาบกล้วย ตัดให้สวยงามครับ
วางไว้เลยครับวางไว้ครับ
ต้องให้ตัดนะครับ งั้นเดี๋ยวมันจะขาด เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ เดี๋ยวผมเล็มด้านท้ายหน่อยหนึ่ง
มินิมอลครับมินิมอล
ลอยได้เหมือนกันครับ
จิ๋ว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 ครับน่ารักน่ารัก
ไม่จมน้ำ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีต่อไปให้ดู เฮ้ยน้องถือกล้องให้หน่อย
ได้ครับพี่
นี่ครับ คืออย่างนี้ครับเราก็ จะมี YouTube อยู่ ปักลงไป ปัก เฮ้ยเอา
เป็นแฉกเลยพี่
แป๊บนึง เดี๋ยวงานแก้ก่อน นี่ครับ
ต้องคอยให้ดูด้วย
ทูบปักเสร็จแล้ว แล้วเทียนเนี่ยจะปักยังไงวะเอิร์ธ มีดอยู่ไหนครับ เอาไขควงมาก็ได้ เดี๋ยวครับ น้องให้ไปเลยพี่ขอมีดหน่อย ครับ เราได้ครับ กาบกล้วยธูปเทียน แล้วก็เดี๋ยวมีดอกไม้ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย เดี๋ยวผมพาไปหยิบดอกไม้แป๊บนึง ตามมา ครับ <coughs> ดอกไม้ที่เราจะใช้ตกแต่งวันนี้ก็คือ ดอกอะไรไม่รู้สีชมพู นี่เจออย่างนี้เราก็เด็ดมาเลย แล้วเราจะไปลอยนะครับ
เอาออกดิ
นี่
ปีนี้ลอยคนเดียว
ทีนี้เราคนเดียวครับ ธูปไม่ต้องจุด ครับ เราก็จบการ ทำกระทงกาบกล้วยไปกันเท่านี้ นะครับกลับบ้าน